โอเคก็ก็สวัสดีด้วยครับโอเควันนี้เราจะมาจัด tier list เอ่อผลไม้กันนะครับโอเคเริ่มกับอันที่อันแรกนะครับ ชื่อชื่อว่า แกลมเกิลนะครับโอเคชื่อแกลมเกิลอืมให้ A แล้วกันนะโอเคน่าจะดีอยู่เอออันต่อไปก็ Red แกงเกิลโอเค Red แกงเกิลแล้วก็เออให้นี้เลยนะมันเป็นมันเป็นสีแดงๆมีน่าจะมีประโยชน์ดีนะอันนี้มะกอกเหรอโอเคลูกมะกอกลูกมะนาวโอเคอันนั้นให้ให้อันนี้แล้วกันน่าจะน่าจะมีประโยชน์เนาะน่าจะเล็กกินไม่อิ่มนะอันนี้อะวคาโดงนะเอ้ยไม่ดิอะวคาดงเอ้ยอะวคาอะวคาดงเอออะวคาดงเอออันนี้ให้ B ด้วยนะอันนี้กล้วยเหรอกวางกล้วยโอเคกล้วยอันนี้ก็ให้ C แล้วกันนะเอ้ยให้ให้ S แล้วกันนะอันนี้เออลูกมะเฟืองครับอันนี้ลูกมะเฟืองเออก็ให้ A แล้วกันนะอันนี้องุ่นเหรอครับองุ่นเออให้นี้เนี่ยนะครับอันนี้เชอรี่ครับเชอรี่นี่นี่จะเป็น อาหารเออประจำเผ่าของชนเผ่าอุราอุก้านะครับผมจำได้นะผมเคยไปอยู่แล้วที่นั่นก็มียุงโคตรเยอะเลยนะโอเคผมจดเออผมเออให้ให้อันนี้แล้วกันนะให้แย่เลยโอเคไหมเพราะว่าผมไปทีนึงนี่เจอแต่ความทรงจำไม่ดีกับไอ้ผลไม้นี่นะโอเคอันนี้มะละกอนะครับมะละกอโอเคเท่านี้เลยอันนี้มะเฟือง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 นะครับอันนี้ <laughs> ให้นี้นะครับโอเคเชอรี่เชอรี่เชอรี่บอมนะครับวันนี้เชอรี่เออให้นี้นะครับอันนี้ เออมะกอกมะกึงมะกิงนะครับโอเคให้ดีนะครับ อันนี้เอออ๋ออันนี้น่าจะถั่วเกตนะครับอ่าถั่วเกตเนาะมันน่าจะไม่ดีต่อสุขภาพนะให้ให้ให้แย่ไปเลย อันนี้เออแก้วมังกรโอเค อันนี้ต้องบอกให้แย่ไปเลย อันนี้อะไรก็ไม่รู้ให้แย่ไปเลย อันนี้ให้แย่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 แย่หมดเลยแย่หมดเลย แย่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 ฝรั่งนี่ได้ดีอยู่แค่นี้ด้วยกัน แย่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 ไทยที่ให้แย่หมดเลยเพราะว่า เออบางอันมันมันมันกินแล้วมันจะอ้วนนะผู้ชมผมเลยให้แย่อันนี้แตงโมแตงโมนี่ดีสุขภาพอยู่เราจะมาขี้เร็วขึ้นโอเคนี่กอกมะเฟืองมะไฟมะฟูมะเฟียมะฟูมะเชยมะเฟโอเค หมดหมดหมดอันนี้อะไรไม่รู้หมดเลยเย่หมดเสร็จแล้วโมเสร็จแล้วโมทีนี้โคตรเป็นเรื่องอย่างเจ๋งเลย bro โทรศัพท์ที่ดีมีแค่นี้อ่ะ โคตรน้อยเลย ไม่ครับเออ อะคลิป เอ่อคลิปแพทเออสักอย่างแล้วโมบิตี้เออใช่ไหมเออแล้วก็แอปทำแอนิเมชันแล้วก็ TikTok นะ เอ่อมาครับ Roblox เอ่อยูคัตยูคิวอะไรสักอย่างยูตูสตูดิโอเออ แล้วก็ ดิส Discord แล้วก็เออ ไอ อะไรนะ เออที่ที่อัดคลิปโอเค อ๋อ มีแค่นี้คุณผู้ชม นิดเดียวคุณผู้ชมโทรศัพท์ที่ดีมีแค่นี้คนที่ที่จริงคนมันเยอะกว่านี้นะเนี่ยแล้วก็มี Blank Glot อะไรสักอย่างแล้วก็ไอ้ Blank Glot เนี่ยน่าจะเป็นเอ่อที่ผมโหลดมามันคือแอป อะไรแอปเอาไว้ แป๊บนึงนะขอคิดก่อน แอปเอาไว้ ลบลบพื้นหลังนะ อืมแล้วก็แอปแปลภาษาแค่นี้แหละ คุณผู้ชมมันไม่มีอะไรเลยโทรศัพท์ที่ดีโทรศัพท์ของยูทูบ โทรศัพท์ของคนที่มีช่องไม่มีอะไรเลยคุณผู้ชม มันก็โทรศัพท์ที่ดีมีแค่นี้จริงๆใช่ไหมผู้ชมไม่มีอะไรเลย แต่ผมสามารถแต่ผมสามารถทำให้มันดีได้นะ เออแล้วก็ไปดูกันเลยทำไมผมทำให้มันดีได้ เป็นยังไงล่ะเออโอเคโทรศัพท์ที่ดีนะเราก็ต้องมาสีเออเออทรงสี่เหลี่ยมก่อนจากนั้นก็ต้องมีพวกแอปอะไรต่างๆนะแอปกินข้าวแอปอาบน้ำนะอะไรแบบนี้ที่จริงโทรศัพท์ที่ดีเนี่ยผมควรจะมีแอปอาบน้ำนะเพื่อเป็นการศึกษาด้วยว่าต้องอาบน้ำยังไงนะไม่ให้เออไม่ให้ตัวเองเลอะนะโอเคไหม โอเคอันนี้สมมุติเป็นแอปอาบน้ำนะ แอปแอปอาบน้ำจะเป็นสีฟ้าดีกว่านะแอปอาบน้ำสีฟ้า สีฟ้านี่สีฟ้านี่คือน้ำอันนี้คือน้ำแอปอาบน้ำนี่คือน้ำ แล้วก็มีคนด้วยนะคนก้างชึบ ชึบชึบชึบนี่คนก้างอาบน้ำนะเออแล้วมีฝักบัวด้วย ชึบโอเคประมาณนี้ แล้วก็ต้องต่อไปก็ต้องมีแอปกินข้าวนะแอปกินข้าว แอปกินข้าวฟังเพลงนะแต่นี้แอปกินข้าวปกตินะแอปกินข้าวนะนี่คือโต๊ะนะ ตัวนี้คือจานช้อนนะ โอเคแล้วนี่คือเก้าอี้นะแล้วคนนี้ก็คือคนที่จะมากินข้าวนั่นเอง เอ้ยโอ้ my god สมจริงมากเลยแอปแต่ละแอปที่ผมทำนี่ว้าวสมจริงสุดเลย สุดยอดมากๆเลยคุณผู้ชม แล้วก็มีกับข้าวด้วยนะ มีผักเผือกนะผักเผือกเนี่ย คนมีอ่ะคนมีหน้าแอปนะเพราะว่าจะไม่เด็กเกินอยากจะรู้นะมันคืออะไรแล้วจากนั้นกดเข้าไปจากนั้นก็กินผักในชีวิตจริงได้นะ โอเคมานี้อะไรวะเนี่ยไม่ได้กดอันนี้เอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ย โอ้ my god อะไรวะเอ้ยเอ้ยไม่ได้จะกดอะไรไม่ได้ไม่คุ้นเลยไม่คุ้นเคยโอ้ยเดี๋ยวออกก่อนเลยเอาเรียบร้อยโฆษณาขึ้นเออ โอเคมาต่อในเมื่อกี้มีความผิดพลาดนิดนึงไปสนใจมันเลยเออโอเคไหมอย่าไปสนใจมันเลยเมื่อกี้ แล้วก็มาทำแอปต่อนะแอปที่ควรจะมีในโทรศัพท์ติดเครื่องไว้ให้เป็นลืมลืมทำกรอบรูปในโทรศัพท์แป๊บนึงนะ ขอเปลี่ยนอันนี้ก่อนโอเคประมาณนี้ กรอบรูปในโทรศัพท์เออไม่ใช่สีแดงนี่อันนี้มันเลือดแล้ว เออเลือดในความตายไม่ใช่ไม่ใช่โอเคกรอบรูปในโทรศัพท์ อันนี้อาจจะเบี้ยวนิดนึงนะโทรศัพท์อาจจะแบบไม่แข็งแรงพอแล้วก็ทำปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บชุงเชงชงเชงนะโอเค เออหลังจากนั้นก็เหมือนเดิมนะมันขอเปลี่ยนกันโอเคเส้นเล็กกลายเป็นเส้นเอออะเส้นใหญ่กลายเป็นเส้นเล็กเลยทันทีนะ จึ๊บโอ้ my god โอ้ my god โอเคต่อไปก็มีอีกสองแอปนะที่เราต้องควรมีติดเครื่อง แอปอ่ะเนี่ยควรเป็นแอปฟังเพลงนะแต่จะเป็นเพลงเกี่ยวกับ เอออยากฟัง มันต้องเป็นเพลงเกี่ยวกับเออที่มันต้องเป็นเพลงที่มีชื่อว่าไอวันอะไรนะยังอมกรูมี่นะเออมันมันก็คงมีแหละนะต้องไปชมไปหาโหลดใน Play Store เอานะพิมพ์ว่ายางอมกรูมี่นะก็จะเจอเองนะอืมแอปแอปฟังเพลงนะยางอมกรูมี่นะใช่แล้ว search จ้ะ search ตอนนี้เลย search มัน search search โอเคโอเคโอเค โอเคแล้วผมจะอืมนั่นแหละมันควรมันมีจริงนะไอแอปยางอมกรูมี่เนี่ยไป search เลยโอเคแค่นี้แหละจากนั้นก็เราจะทำหน้าแอปนะ แอปเนี่ยเอ่ออมกรูมี่แป๊บนึงนะเอ่อต้องเป็นแบบนี้ชึบชึบ ก็ ชึบ ไม่ใช่ดิไม่ใช่เส้น เดี๋ยวถูกไหมน่าจะถูกน่าจะถูก ชึบ ชึบชึบชึบ ชึบโอเคประมาณนี้ ฉะนั้นก็ ประมาณนี้ยังอมแอปฟังเพลงยังอมกรูมี่ก็มีแค่นี้นะประมาณนี้ประมาณนี้ให้เห็นคร่าวๆนะว่าเออหน้าแอปมันเป็นยังไงนะ แล้วจากนั้นก็แอปต่อไปก็คือ แอป เอ่อแอปอะไรวะ อ๋อคิดออกแล้วผู้ชมแอป แอป หนังหน้าผู้สูงอายุโอเคแอปหนังหน้าผู้สูงอายุ อ๋อหนังหน้าผู้สูงอายุ โอเคชุบ แอปหนัง แอปไม่เอาหนังหน้าผู้สูงอายุดิแอปต่อไปแอปหนังหน้าผู้สูงอายุมันดูเหยียดเออผู้สูงอายุไปหน่อยนะแอปต่อไปควรจะมี เออมันควรจะเป็นแอปที่ดีกว่านี้นั่นก็คือแอปเอ่อโอโมจิมะอะไรนะโอโมจิมะโอเค แอปดีตอนโตด้วยแอปดีตอนโตด้วยเอ้ยเราทำแอปดีตอนโตดีกว่า โอเคแอปแอปสองแอปที่เราควรมีก็คือไอแอปสามแอปที่เราควรมีก็คือแอปเออเอออะยาองกุมี่แล้วอีกแอปหนึ่งก็คือโอโมจิมะอีกแอปหนึ่งก็คือดีตอนโตนะแอปดีตอนโตเนี่ยมันสามารถทำให้เรา เออบริโภคหน้าให้ยาวขึ้นได้นะเออไม่อีกอย่างนะมันสามารถให้เรามีผมหลายสีได้ด้วยนะอันนั้นเราค่อยไปว่ากันนะโอเคผมขอทำแอปอันนี้ก่อน แอปอะไรจำไม่ได้อ๋อแอปโอโมจิมะโอเคโอโม จิ มะเดี๋ยวไม่ใช่โอโมจิมะแบบนี้ดิ โอ โม จิ จิ จิมะ อ่าฮะประมาณนี้โอโมจิมะไม่ผมเออแค่ประมาณนี้แหละ แล้วจากนั้นแอปต่อไปคือแอปดีตอนโตนะอืมดีตอนโต แอปดีตอนโตเนี่ยมันง่ายๆนะทำง่ายๆนะปกเออคนหน้ายาวแล้วก็ผมหลายสีนะเออเหมือนคนบ้านะไม่ใช่คนบ้าไม่ใช่คนบ้านะคนมีสตินะถ้าคนท่านผู้ชมถ้าเจอคนแบบมีผมหลายสีแล้วก็หน้ายาวปากฉีกปากก้าวงนะก็ไปทักทายเขาได้นะเขาไม่ใช่คนบ้านะเขาคือคนปกติเหมือนเราด้วยแหละนะแต่เขาแค่เออ เขาเรียกว่าอะไรนะ เออนั่นอะไรนะเขาก็แค่อยากมีเอออะไรมากกว่านั้นก็เขาเขาแค่อยากเออ เท่แค่นั้นแหละเออคลิปประมาณนี้ผู้ชมนะ คลิปนี้ท่านผู้ชมอาจจะงงนะว่าผมพูดอะไรนะที่จริงก็งงเลยนะแต่ก็ไม่งงสำหรับผมนะก็ที่ผมพูดมาเป็นเออเสริมสร้างจินตนาการเด็กๆและความรู้นะเออ โอเค แล้วก็ ผมสีม่วง โอเคมานี่ แล้วก็ปากเขียวนะปากเขียวเหมือนในฮักเลยนะน่าสงสัยสงสัยน่าจะกินน้ำเขียวเยอะเกินไปหน่อย อ่ะ ขาตาเขียนวัดวัดแค่นี้แหละเอ้ยไม่คนจีนไปหน่อยเอาตาสีฟ้าด้วย โอเค อ่าประมาณนี้ แอปสุดท้ายที่ควรมีก็คือ อ่าต่อไป <gasps> ตื่นเต้นผมผมจะได้วาดแอปตัวอันสุดท้ายแล้วโอ้ my god โอ้ my god อ้า โอ้ โอเค โอ้ กี่นาทีวะเนี่ยโอ้โหหกนาทีแล้วเหรอโอ้มันก็นานอยู่นะนี่ โอ้โอเควาดแอปต่อไปเลย แอปต่อไปเนี่ยมันหัวก็คิดก่อนว่าคือมันจะเป็นแอปอะไรนะ คิดไม่ออกเลยว่าจะแอปอะไรอ๋อแอปว่างเปล่าแอปว่างเปล่าแอปว่างเปล่าเออแอปว่างเปล่าดีกว่าโอเคแอปว่างเปล่าแล้วก็มีแค่นี้นะแอปว่างเปล่าเนี่ยมันเออทำให้เราฝึกสมาธิได้ดีนะ โอเคนะก็หมดแล้วนะแอปที่คนมีโทรศัพท์นะคือถ้าถ้าคุณเป็นยูทูบเบอร์นะและอัดคลิปแบบผมนะก็ควรมีแอปพวกนี้ไว้นะติดเครื่องไว้นะจะได้แบบเสริมสร้างจินตนาการและความรู้นะเอ้ยอ๋อแอปอีกเอ้ยไม่เอาเอ้ยเอ้ยคุยเออ เอ้ยที่จริงผมมีอีกแอปที่อยากจะนำเสนอนะแอปนั่นก็คือแอปเอ่อแอปออกาเสริมสร้างจินตนาการเด็กๆความรู้นะชื่อว่าแอปออกานะแต่ว่าผมไม่เอาดีกว่านะมันดูไร้สาระไปหน่อยเลยเออมันดูไร้สาระไปหน่อยมันดูไร้สาระเออ โอเคแล้วผมมีแค่นี้อะไรที่จะบอกนะคนมีไอ้พวกไอ้แอป เออไอแอปหกเครื่องที่แอปไอแอปหกเครื่องที่ผมวาดตัวนี้นะคนมีติดเครื่องไว้นะทุกชมมันมีทั่วไปใน Play Store นะสามารถโหลดได้นะคนทั่วไปก็โหลดได้นะคนจากตัวคนจากดาวอังคารก็โหลดได้นะโอเคไปโหลดกันเลยนะโอเคมีแค่นี้แหละ